สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกวิธีหา Emblem นะคะสำหรับมือใหม่เนาะซึ่งถ้าเราผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกเราได้นะคะ เราก็ยังเป็นมือใหม่กับเกม Mobile Legends อยู่นะคะทุกคนซึ่ง Emblem เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะคะ จะเป็น Emblem ขั้นพื้นฐาน แล้วก็มีพวก Emblem tank นะคะ ก็จะแยกประเภทนักฆ่า mage นักสู้ทั่วไป support แล้วก็เลเวล นักยิงทั่วไปประมาณนี้นะคะ ซึ่ง Emblem เนี่ยเราก็จะใช้เป็น ผงคริสตัลสีม่วงนี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรผง Emblem เนี่ยในการมาอัปเกรดนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นส่วนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง Emblem นะคะที่เราต้องอัปเกรดเพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆ rune ใน RoV แต่อันนี้นะคะมันจะเป็นเขาเรียกว่าใน mobile จะเรียกว่า Emblem เนาะก็จะเป็น เขาเรียกว่าแบบ Emblem ในแต่ละสายก็คืออัปเดตไปเลย สมมุติเดี๋ยวเราลองเลือกฮีโร่ตัวนี้ อันนี้จะเป็น mage อันนี้ก็แทนที่อะไรอย่างงี้ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตี creep เลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมี skin สวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ทุกคนอาจจะมากดอัปเกรดกันนะคะ คือตอนนี้เราก็เล่นกิจกรรมเรื่อยๆ แล้วก็เก็บ สะสม Emblem เดี๋ยวเรามาลองบอกวิธีสะสม Emblem ก่อนนะ กดมาตรงรูปบวกนะคะ ทุกคนจะเจอกับ วิธีรับชิ้นส่วน Emblem วิธีแรกจะเป็นการเล่นบอร์ด Emblem ในร้านค้ากดเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเราสามารถใช้ตั๋วกับเหรียญทองเนี่ยนะคะ ในการแลกได้ คือตั๋วกับเหรียญทองเนี่ยก็เล่นมากิจกรรมสายฟรีต่างๆนะคะ ที่รีวิวไปเนาะ ก็สำหรับ Emblem นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ ตั๋วในการสุ่มนะคะ ซึ่งบ่อ Emblem เนี่ยก็จะเป็นบ่อประเภทที่แนะนำตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น บ่อเวทเวลาคงเหลืออีก 17 ชั่วโมงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น สุ่ม refresh ไปเรื่อยๆนะคะ ตามวันแล้วก็เวลาสำหรับบ่อ Emblem เนาะ เดี๋ยวมาลองกัน อันนี้ ปึ๊บไปอย่างนี้ ตึ๊ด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 นี่เฮ้ยได้อันนี้นะคะบอย MN เรากดข้ามแอนิเมชันไปก็ได้นะคะถ้าเราแบบอยากสุ่มเร็วๆคือเราคิดว่า ผู้เล่นใหม่เก็บก็ดีนะมันจะได้แบบ เอาไปเล่นอัปเกรดเราจะได้แบบแรงๆไง นี่ ก็หมดแล้วนะคะเราก็สามารถใช้เหรียญในการสุ่มได้แต่เราจะเก็บเหรียญไว้ซื้อฮีโร่ก่อนนะทุกคน อ่ะเราก็สุ่มไปนะคะบอเอ็มเบนแบบนี้อ่ะ ตอนนี้ก็หมดแล้วนะคะก็กดกลับออกมาวิธีที่2ก็คือจะเป็นการซื้อแพ็คและหีบเอ็มเบนในร้านค้านะคะอันนี้ก็สามารถใช้800เหรียญในการซื้อได้เดี๋ยวเราซื้อให้ดูนะคะนี่1อัน ปึ๊บแบบนี้แล้วก็จะมีเซตเอ็มเบนทั่วไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่ ยังจะไม่ซื้อดีกว่าสามารถใช้เพชรซื้อได้เหมือนเดิมแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นหมุนเสี่ยงดวงในร้านค้านะคะนี่ก็สามารถหมุนฟรีได้นะคะทุกคนนี่ ได้ผงเวทมนต์อ่ะตกลง อันนี้ก็จะใช้ตั๋วในการสุ่มเหมือนกันนะคะนี่ แบบนี้ โอเค อ่ะประมาณนี้แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็น เล่นวงล้อเวทมนต์ในร้านค้าก็คือกิจกรรมตรงนี้นะคะก็จะได้เอ็มเบนไปเนาะ นี่ก็จะได้เป็นผงเวทมนต์นะคะแต่กิจกรรมนี้ต้องใช้เพชรนะทุกคน ถัดมานะคะทำภารกิจรายวันอ่ะก็คือ เป็นภารกิจตรงนี้นะคะก็เข้ามาเล่นแล้วก็อัปเกรดนี่จำกัดตรงนี้รับสิทธิ์อะไรอย่างนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นสมาชิกแสงดาวก็คือคล้ายๆ Warrior Pass ใน RV ทุกคนแต่ สำหรับสายฟรีเขาก็แจกนะไม่ใช่เขาไม่แจกก็แจกแบบทีละ5อะไรอย่างนี้นะคะก็ค่อยๆเก็บไปเนาะสำหรับ Emblem ก็วิธีง่ายๆก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็แนะนำเพิ่มเติมสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะคะ ก็จะมีในกิจกรรมพวกนี้คือเขาก็จะแจกแบบเป็นกล่องเป็นอะไรก็ลองมาเปิดดูนะคะอ่ะ ประมาณนี้ทุกคน จะเป็นกิจกรรมแบบ เนี่ยผู้เล่นใหม่ตรงนี้นะคะนี่ก็เข้ามาทำกิจกรรมได้ตั้ง100เนี่ยทุกคนเข้ามาล็อกอินอะไรพวกนี้นะคะไต่เลเวลเขาก็แจกนะสำหรับ Emblem อ่ะผง Emblem ใครที่แบบอยากอัปเดตอัปเกรดเร็วๆนะคะอ่ะเรามาดูตรงปรับแต่งนะคะเรามาอัปเกรด Emblem กันแล้วก็กดคำว่าอัปเกรดไปเลยจบ คือกดง่ายๆแค่นี้นะคะอ่ะสมมุติถ้าผู้ชมเล่นอย่างเราชอบเล่นนักยิงก็อัปเกรดไปแม่งเลยอย่างนี้อ่ะ อัพไป นี่อัพไปนะคะนี่มันก็ขึ้นมาเวล10แล้วโว้ย15ละ นี่อัปเกรดไปนะคะจนกว่านี่คือหมดแล้วนะคะตอนนี้ผง Emblem เราหมดแล้ว คือมันต้องใช้แบบผงอันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็อัปเกรดไป ชิ้นส่วน Emblem ไม่เพียงพออะไรประมาณนี้นะคะก็มาเก็บแล้วก็สุ่มเอาไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเก็บนานหน่อยนะทุกคนก็ค่อยๆเล่นไปแล้วก็ใจเย็นๆนะคะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหวังว่าจะเข้าใจ Emblem มากขึ้นนะทุกคนนี่ ก็มาเก็บกันไปเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับใครที่อยากได้ทางลัดนะคะทางแฟนเพจ Mobile Legends นะคะเขาก็แจก เซตทั้ง Emblem ทั้งฮีโร่ทุกอันแหละลองไปเล่นกิจกรรมเขาดูได้นะคะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ